สวัสดีครับ พบกับผมนะครับไอเป้บ่าวเป้วิถีอีสานนะครับเด้อ เป็น ช่องทางของ การเป็นอยู่การทำมาหากินของคนอีสานบ้านเฮานะครับ ก็ อย่าลืมนะครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนนำ สิได้บ่พลาดคลิป ใหม่ๆที่ผมเฮ็ดลงนะครับเกี่ยวกับการเป็นอยู่ของชุมชนอีสานบ้านเฮานะครับ แล้วก็ วิธีการหาอยากหากินนะครับเนาะ เฮ็ดเครื่องมือหากิน ก็สิมีหลายๆรูปแบบนะครับเนาะ เกี่ยวกับอีสานบ้านเฮานี่แหละนะสำหรับมื้อนี้นะครับผมก็ มี เคล็ดลับดีๆนะครับมานำเสนอการเฮ็ดบ่วงดักหนูนะครับนะ เฮ็ดบ่วงดักหนูนี่ ก็มีเคล็ดลับเลยครับ เฮ็ดจั่งใดให้หมาน เนาะมาเบิ่งกันมื้อนี้ สำหรับขั้นแรกเลยนะครับตัดไม้ไผ่มาฮะสีนะ มาเลยครับเทียบประมาณแขนหนึ่งเนาะประมาณแขนหนึ่งจังซี่เนาะ เพื่อว่ากันสั้นหลายมันเวลาเราไปปักแล้วก็จะหายากนะคันยาวหลายก็ถือไปก็เกะกะนะครับเนาะก็ตัดมาประมาณแขนหนึ่ง แล้วก็ มีลวดนะลวดสแตนเลสลวดดักหนูนะครับ เบอร์14ผมใส่มันมีหลายเบอร์ครับแต่นี่ผมหาได้เบอร์14เนาะ สมัยแต่ก่อนนี่บ่มีนะครับสิ เฮ็ดบ่วงดักหนูแต่ละเทื่อก็ หา สายเบรกนะครับสายเบรกรถ สายเบรกรถมอเตอร์ไซค์สายเบรกรถ จักรยานนะครับเนาะแต่ว่าคุมื้อนี้เขาก็เฮ็ดออกมาให้ง่ายนะครับเนาะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับเนาะ ก็ ตัดมาประมาณ40เซนครับเนาะตัดเอาลวดมา แล้วก็ เอามา หม้องเราสิเฮ็ดเป็นบ่วงมันที่แรกนี่เราพับมา2รอบนะครับเนาะ พับเข้ามา2รอบนะ ก็จับมาประมาณส่ำนี้นะ2ข้อมือเนาะ แล้วก็พับครึ่งเข้ามา พับครึ่งเข้ามาแล้วก็ ทำการ พันสายมันเข้าเนาะให้มันเป็นเกลียวว่าง่ายๆซะตีเกลียวเข้านะครับเนาะ ตีเกลียวเข้าไป เพื่อหยังนะครับเนาะเดี๋ยวผมสิบอกตอน ผมพันแล้วนะฮะ ตีเกลียวเข้าไปจั่งซี้นะครับเนาะ ตีเกลียวเข้าไปให้มันเป็นเกลียว ก็สิเห็นว่ามันเป็นเกลียวจั่งซี้ บ่วงนี่ยังบ่ทันแม่นนะครับเด้ออันนี้คือ ยังเป็นขั้นตอนแรกอยู่นะฮะนะ ยังเป็นขั้นตอนแรกอยู่ ก็ พอเฮ็ดเป็นตีเกลียวได้แล้วนะครับเนาะ ขั้นตอนต่อไปเด้อบัด ก็สิมาเฮ็ดเป็นบ่วงนะครับเนาะคราวนี้ เฮ็ดเป็นบ่วงก็เอาเหล็กกลมๆมาวางนะครับเนาะ ก็บ่ซั้นก็เอาเป็น บ่มีเหล็กก็ตะปูสามฮะตะปูสามจะพอดีเนาะ เป็นบ่วงนะครับคราวนี้เด้อ มันก็สิแข็งนะครับเพราะว่าเราทบกับสองรอบแล้ว ใส่ครีมนะครับใส่ครีมซอยเด้อ นี่นะครับ เป็นหยังเราจั่งทบสองรอบจั่งซี้นะครับ เป็นหยังจั่งค่อยทบให้มันเป็นสองรอบให้เป็นเกลียวจั่งซี้นะในหม้องบ่วงมัน เพื่อว่านะครับ เพื่อว่า เวลาเราไปใส่หนูนี่ บ่วงตัวนี้มันสิบ่ลีบนะเวลามันติดหนู คันเราบ่เฮ็ดจั่งซี้มันสิลีบเข้านะฮะเวลาติดหนูเพราะว่ามันอ่อนนะฮะ อันนี้ก็เอาปลายสายมาแหย่เข้าบ่วงเราเลยครับคราวนี้ นี่นะฮะก็สิได้ออกมาแล้วจั่งซี้เลย นะครับ จั่งซี้เลย ก็สิตัวนี้สิบ่อ่อนฮะหม้องเป็นบ่วงๆมันกลมๆหน่อยๆนี่ มันสิบ่อ่อนเวลาติดหนูแล้วมันก็ยังสิคือเก่าฮะเพราะว่า เราเฮ็ดไปหลายรอบนะครับเนาะสองรอบแล้วอันนี้ก็ไม้ไผ่ฮะเรา ตัดมาประมาณแขนหนึ่งนะฮะแล้วก็เอามาเหลากลมๆแล้วก็มาบักหม้องสิมัดลวดนะฮะ ประมาณจักคืบหนึ่งฮะคืบกว่าๆก็ได้ประมาณนี้ฮะเพื่อเราปักดินเนาะ นี่เราบักกันไว้จั่งซี้ฮะเห็นบ่นี่ผมกันไว้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็มาทำการเอาลวดมัดใส่เข้าไปเลยครับ ทำการมัดลวด พันจัก สองรอบเนาะจั่งสิแน่นเนาะ นี่นะครับพันสองรอบแล้วก็ จับหมุนจั่งซี้เลยก็ได้หรือว่าจะเอาคีมหมุนเอาก็ได้นะฮะ ตามสะดวกเลย นี่นะฮะ ก็ ดัดให้บ่วงมันลงมาอยู่ข้างล่างนะครับเนาะ นี่ครับ ก็สิได้บ่วงดักหนูแล้วครับ วิธีของผมนี่ เห็นไหมครับตัดมาจาก40เซนมันจะพอดีเลยนะฮะพอดีเลยนี่ประมาณนี้ เพื่อเราพับหัวนี่แน่เพื่อเรามามัด กับเสานี่แน่นะครับ มันก็จะออกมาพอดีอย่างเงี้ยสวยงามนะครับ เคล็ดลับนะเคล็ดลับการดักหนูนะกะ เราอย่าให้บ่วงนี่มันใหญ่เกินไปนะเวลาเราไปเอาไปดักลงกับ ด้านหนูกับทางหนูเที่ยว อย่าสิให้บ่วงนี่มันใหญ่เกินไปเพราะว่าหยังครับเพราะว่า บางทีคันมันใหญ่โพดหนูมันก็สิลอดไปเลยนะฮะ บ่วงเราก็สิบ่ถูกหนู นะครับ คันเฮ็ด น้อยหลายบ่ถ้าหนูตัวใหญ่มาหัวเขาบ่ล้มนะ ให้กะๆไว้ฮะประมาณนี้นะครับนี่แหละ3นิ้วเรานี่แง่ๆเบิ่งให้มันทัดๆพอดีจังซี้นะฮะ นี่นะครับเคล็ดลับการดักหนูนะฮะ เดี๋ยว ตอนนี้ก็ใกล้สิฮอด ยามเกี่ยวข้าวแล้วเนาะครับ อาจจะเริ่มมีด่านหนู เดี๋ยว ผมสิพาไปดักหนูอยู่จักมื้อนะฮะ ให้ผม มีเวลาก่อนสิพาไปดักหนูตามทุ่งนาเลย เอาแบบบรรยากาศอีหลีมาฝาก ก็โอเคครับ แค่นี้นะครับ คลิปนี้จบแค่นี้ก่อน เอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ขอบคุณครับ